สมัยผมอยู่หาดใหญ่ผมก็จะนั่งกับรถคันนี้ครับแล้วก็นั่งเบาะหลังเบาะหลังมันใหญ่และตัวเล็กรวมถึงไปนั่งอยู่บนแผง concept sound ด้านหลังและทุกครั้งที่พ่อขับคันนี้ผมก็จะมีความสุขกับการได้นั่งมัน คันนี้คือของขวัญที่พ่อผมซื้อให้ตอนตอนผมเด็กนะครับ ผมตั้งใจครับ ว่าสักวันหนึ่งจะได้เจอมัน คิดไว้ว่าสักวันหนึ่ง จะไปยืนถ่ายรูปเหมือนตอนเด็ก แล้วฝันที่ใหญ่ที่สุดคือถ้าสักวันหนึ่ง กูจะได้เป็นเจ้าของมัน